สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ รายงานตัวหน่อยค่ะ Morning โอ้โห ไม่เจอหน้ากันจริงจริงจังๆอะ2 วันกว่า ตัวขนาดนี้กันแล้วเหรอ ตัวโตมากๆเลยครับ งับเลย ฟันมาแล้ว ทำไมฟันมาเร็วจังเลยอะ ไหนคะ ขอทีละตัวทีละตัวได้ไหมคะ ทีละตัวทีละตัวได้ไหมคะอ่ะ ตัวแรกนะคะ เดี๋ยวนะลูกหนึ่งนะลูก ไอโอเลียไม่ใช่ ตัวเมียค่ะ จองได้นะคะ <laughs> ตัวเมียค่ะ จองได้ค่ะ ไอโอเลียครับผม ไอโอเลียรายงานตัวครับ หมาเลยเนี่ย นี่นะคะ ตัวเมียค่ะ ป้า รักกันอยู่ไหน รักกันรายงานตัวไหนครับลูก รักกันรักกันมาแล้วครับ รายงานตัวครับ นั่นมีเสียงเห่าด้วย ใครเห่าบอกมา คิดถึงกันไหมคะ คิดถึงกันไหมคะ เริ่มมีปากเสียงแล้วใช่ไหม กี่วันเนี่ยเริ่มมีปากเสียงแล้วกี่วันเนี่ย31 วันใช่ไหมลูก ฮัจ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  นี่เอาค่ะ เดี๋ยวต่อ